สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดของเล่นสมัยโบราณนะครับ ย้อนกลับไป ประมาณ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ เป็น บางคนก็จะเอิ้นว่าเป็นกงจักรหรือว่าเป็น กงจักรที่ทำจากฝาเบียร์ฝาน้ำอัดลมนะครับผมที่มีอุปกรณ์ก็คือ มี เป็นฝาเบียร์ฝาน้ำอัดลมนะครับ มีค้อนมีตะปูนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเชือก เชือกนี่จะเป็นเชือก เป็นฝ้าย สีดีเลยครับผม เดี๋ยวเราเบิ่งขั้นตอน ต่อไปกันเลยครับผม ทุบฝาน้ำอัดลมให้แบนนะครับผม หลังจากนั้นก็เจาะ ทำการเจาะสองรูนะครับ ค่อมระหว่าง ตรงกลางของ ฝาน้ำอัดลมนะครับ เจาะเป็นรูพอประมาณนะครับ บ่ต้องใหญ่หลายนะครับ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็นำเชือก ที่เตรียมไว้นะครับลอยเข้าไป แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ ขมวดปม มัด ปมมันนี้ให้แน่นนะครับฟังอีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับอันนี้ ขั้นตอนนี้ก็ ใส่คัตเตอร์ก็ได้ครับหรือกรรไกรปาด อันนี้ออก ปาดปมนี่ออก ที่ว่าต้องการนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาสาธิตกันเบิ่งครับสิได้บ่ได้ เสร็จเรียบร้อยครับ น้องๆผู้ใดที่เฮ็ดนำ ต้องได้รับคำเตือนจาก ได้รับคำแนะนำจาก ผู้ใหญ่นะครับเพราะว่า นำไปเล่น บางอย่างก็สิอันตรายนะครับผม เรียบร้อยครับผมสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ